ที่เห็นคลิปนี้ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการปราศจากอุปสรรคปราศจากศัตรูปราศจากมารผจญทั้งหลายใครที่เห็นและกดแชร์คลิปนี้ขออำนาจขอบารมีขององค์เจ้าพ่อสำเร็จณศาลเจ้าพ่อสำเร็จขององค์เจ้าพ่อกวนอูที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยที่ตั้งอยู่ณศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครสำหรับคนที่กดแชร์คลิปนี้ขอให้ท่านหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยปราศจากอุปสรรคปราศจากศัตรูปราศจากมารผจญทั้งหลายทำการสิ่งใดขอให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการและวันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้ผมขอเป็นสะพานบุญให้ท่านที่กำลังลำบากให้ท่านที่กำลังตกทุกข์ได้ยากหาทางออกในชีวิตไม่เจอชีวิตมีแต่ความทุกข์เหมือนถูกสิ่งไม่ดีครอบงำได้เดินทางมาที่นี่สักครั้งในชีวิตที่นี่คือศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครที่นี่มีความเป็นมาและสถานที่แห่งนี้มีอายุมายาวนานมากกว่าหนึ่งร้อยปีตอนนี้อยู่ในช่วงการดูแลของทายาทรุ่นที่สามแล้วณศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครและแต่ละคนที่มาที่นี่บอกได้เลยครับเข้มขัง จนหาที่สุดไม่ได้ ใครที่อยากจะมีโชคมีลาภในเรื่องการงานการเงินมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เชิญมาที่นี่ครับศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครและวันนี้ผมเฮียอั๋นได้อยู่กับไกด์เด็กประจำที่นี่นั่นก็คืออาตีอาตีสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเฮียอั๋นกับอาตีจะนำพาสายตาท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ดูไลฟ์สดนี้และช่วยกันกดแชร์มาพบกับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุมามากกว่าหนึ่งร้อยปีและเป็นสถานที่อันดับหนึ่งในบ้านแพ้วในเรื่องของการมาเจิมหน้าผากเปิดดวงขอพรกับองค์เจ้าพ่อสำเร็จใครที่ดวงปิดทำการสิ่งใดก็ไม่ประสบความสำเร็จกับเขาสักทีทำสิ่งใดก็ไม่ราบรื่นต้องมาเจิมหน้าผากเปิดดวงกับองค์เจ้าพ่อสำเร็จและณศาลเจ้าพ่อสำเร็จ ใครที่เห็นคลิปนี้นะครับดูตั้งแต่ต้นให้ถึงจบ และในแต่ละปีแต่ละเดือน จะมีศิลปินนักร้องนักแสดงดารา มาร้องเพลงถวายให้กับศาลเจ้าพ่อสำเร็จและที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้เบื้องหน้าองค์เจ้าพ่อสำเร็จมีศิลปินนะครับผู้มากความสามารถและเสียงเพราะมากนั่นคือคุณวิวชัชวาลบ้านใหม่ได้มาร้องผลงานเพลงซิงเกิลใหม่นะครับแล้วก็ทำ เอ็ม วี ถวายให้กับองค์เจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับ ความสวยสดงดงามนะครับจินตลีลาศิลปะอันสวยงามที่อยู่เบื้องหน้าขององค์เจ้าพ่อสำเร็จ นี่คือคุณวิวชัชวาลบ้านใหม่นะครับได้มาร้องเพลงและถ่าย เอ็ม วี ถวายให้กับองค์เจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับอ่าและตอนนี้ใครดูอยู่ฝากกดแชร์นะครับ และเดี๋ยวเราจะมาแนะนำ ว่าการเดินทางมาที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จแห่งนี้ มาแล้วจะได้อะไรกลับไปและมาขอพรกับองค์เจ้าพ่อสำเร็จมาขอพรกับองค์เจ้าพ่อกวนอูที่มีความสูงที่สุดในโลก ขอยังไงให้ปังขอยังไงให้เฮงขออย่างไรให้ได้ภายในทันที นะครับและตอนนี้นะครับเราขออนุญาตให้ท่านดูศิลปินมากความสามารถอีกหนึ่งท่านคุณวิวชัชวาลบ้านใหม่ นะครับได้มาฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของเจ้าพ่อสำเร็จนะครับและ เอ็ม วี เพลงนี้ รอติดตามได้นะครับ ชื่อเพลงอะไรนะครับ
พลิกดวงเปิดชะตา
พลิกดวงเปิดชะตานะครับ อันนี้ก็ได้ทำการมาร้องถวายให้กับศาลเจ้าพ่อสำเร็จนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ศิลปินนักร้องนักแสดงทุกแขนงจะเดินทางมาขอพรกันที่นี่และได้สิ่งดีๆกลับไปกันทุกคน ขอฝากผลงานเพลงของ คุณวิวชัชวาลบ้านใหม่ในผลงานเพลง พลิกดวงเปิดชะตาติดตามชม เอ็ม วี ได้เร็วๆนี้นะครับ นี่เป็นลูกศิษย์เจ้าพ่อสำเร็จอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถนะครับ และท่านที่ดูอยู่นะครับวันนี้ระหว่างที่เขากำลังถ่าย เอ็ม วี กัน เราจะให้ท่าน นะครับได้มาเห็นองค์เจ้าพ่อสำเร็จ ที่ตอนนี้ศิลปินก็ได้มาทำการถ่าย เอ็ม วี ถวายให้กับองค์เจ้าพ่อสำเร็จอยู่ที่บนศาลเจ้าพ่อสำเร็จแห่งนี้ อ่ะเดี๋ยวให้กล้องถ่ายเข้าไปที่ เบื้องหน้าขององค์เจ้าพ่อสำเร็จนะครับ ใครที่เห็นองค์เจ้าพ่อสำเร็จผ่านคลิปวิดีโอนี้ ผมขอเป็นสะพานบุญขออำนาจขอบารมีให้คนที่กำลังลำบาก ให้คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก ขอให้องค์เจ้าพ่อสำเร็จดลบันดาลให้ทุกท่านนั้นได้พลิกดวงเปิดชะตาแบบที่คุณวิวชัชวาลกำลังได้มาขับร้องถ่าย เอ็ม วี ถวายองค์เจ้าพ่อสำเร็จอยู่ณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะครับ วันนี้กราบขอบพระคุณนะครับแฟนคลับ แล้วก็ เอฟ ซี ของผมด้วยนะครับที่ติดตามมาจากโซเชียลนะครับเมื่อท่านพิมพ์คำว่าศาลเจ้าพ่อสำเร็จ ทุกแอปทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทาง ท่านก็จะเห็นคลิปนะครับของศาสนิกชน แล้วก็ทั้งสายมูนะครับได้มาทำการถ่ายคลิปรีวิวและเผยแพร่เอาไว้ ให้ท่านได้รู้จักศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครกันอย่างมากมายเลยทีเดียว และตอนนี้กำลังนะครับ ถ่าย เอ็ม วี ถวายให้กับองค์เจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร โดยคุณวิวชัชวาลบ้านใหม่ ผลงานเพลง พลิกดวงเปิดชะตานะครับ และเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาเจิมหน้าผาก <coughs> ขออภัยฮะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมา เจิมหน้าผากเปิดดวงกับองค์เจ้าพ่อสำเร็จณศาลเจ้าพ่อสำเร็จแห่งนี้ด้วย และศิลปินที่ได้มาทำการร้องเพลงถวายศาลเจ้าพ่อสำเร็จและได้มาถ่าย เอ็ม วี หลายๆคนกลับไป นะครับ อันนี้พูดกันตรงๆก็คืองานเยอะแยะมากมาย แล้วก็นักร้องศิลปินบางคนนะครับเงียบหายไปจากวงการแต่พอมาร้องเพลงถวายให้กับศาลเจ้าพ่อสำเร็จมาถ่าย เอ็ม วี ถวายให้กับเบื้องหน้าองค์เจ้าพ่อสำเร็จก็จะมีงานกลับเข้ามาเยอะแยะมากมาย แบบน่าอัศจรรย์นะครับและกลับเข้าสู่วงการเป็นที่รู้จักของผู้คนงานเข้ามาเยอะอีกครั้ง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ วันนี้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะฮะ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับนี่ฮะเดี๋ยวขอไมค์นะครับ หนึ่งตัวให้คุณวิวชัชวาลนั้นได้ฝากผลงานเพลงกับแฟนๆที่ ติดตามนะครับแล้วก็อยากจะเดินทางมาสวัสดีครับคุณวิว
สวัสดีครับพี่ชายโอ้โห
ผมกับคุณวิวเนี่ยได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวมานานแล้วคุณวิวนี่โอ้โหร้องเพลงมามานานมาก
ถูกต้องครับ ประมาณร้อยกว่าปีแล้วพี่
ตั้งแต่อายุโอ้โห ถ้าร้อยกว่าปีนี่เดี๋ยวนอนคุยกับรากมะม่วง
จริงๆวิวร้องเพลงมาตั้งแต่มัธยมครับ
ประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่ประกวดร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็
ครับผม
สิ่งที่ทำให้วิวได้มีโอกาสได้เป็นนักร้องคือพี่เอ่อพี่วิวได้ประกวดร้องเพลงช่องสิบเอ็ดของกรมประชาสัมพันธ์
ตั้งแต่สมัยมีช่องสิบเอ็ด
ใช่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อ่า
ได้รับถ้วยพระราชทานตอนนั้นชนะเลิศ
เกิดเกิดเกิดมาตอนนั้นก็มีช่องสิบเอ็ดพร้อมกันแสดงว่าเราก็อยู่ยุคไล่ๆกัน
เราก็น่าจะอายุ น่าจะไม่น้อยกันแล้วนะ
<laughs> อย่าไปบอกอายุเราเดี๋ยวสองคนรวมกันมันจะสามตัวท้ายนะ
โอเค โอ้ยถูกต้อง
อุ้ยไม่ขนาดนั้น อ่ะวันนี้ฝากผลงานเพลงนิดนึงครับที่คุณวิวได้มาร้องเพลงถวายกับองค์เจ้าพ่อสำเร็จแล้วก็มีนี่ทีมงานแดนเซอร์นะครับชื่อเพลงอะไรครับ
ครับผม พลิกดวงเปิดชะตาเจ้าพ่อสำเร็จ
จะบอกว่าชื่อเพลงที่คุณวิวกำลังร้องอยู่เนี่ยตรงกับสิ่งที่ทุกคนมาแล้วต้องได้กลับไป
ถูกต้องครับ
พลิกดวงเปิดชะตาเจ้าพ่อสำเร็จ
ถูกต้องครับใครดวงไม่ดีใครดวงตกใครมีความทุกข์มีปัญหาชีวิตต้องมาขอพรที่นี่
ครับ ครับผม
เราจะพลิกดวงของท่านจากไม่ดีให้กลายเป็นดีนะครับแล้วก็เปิดชะตาสิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วก็จะเพิ่มพูนทวีเข้าไปอีก
แล้วก็เนื้อเพลงขอสักท่อนนะขอสักท่อนหนึ่ง
สักท่อนหนึ่งใช่ไหมครับ
สักท่อนหนึ่งสักสักกระเบื้องหนึ่ง
ตอนนี้ตอนนี้ ตื่นเต้นมากกันเลยพี่
ครับผม
ขอเขาอุบไว้ก่อนได้ไหม
นิดเดียว
ให้พลิกดวงเปิดชะตาให้นำพาบารมีเหล่าเอียปอจากนี้ กราบขอพร พ่อสำเร็จ
โอ้โห นะครับท่านที่อยู่ทางบ้านฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแล้วก็
จะบอกว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าขอไว้ก่อนคือลืมเนื้อ <laughs> ตื่นเต้นด้วยพี่
<laughs> อ๋อนี่คือเหตุผล
คือเป็นนักร้องมานะครับถ่าย เอ็ม วี มาเยอะมากๆแต่วิวมาตื่นเต้นที่เพลงเพลงนี้ตั้งแต่ไปก้าวเข้ามา
ครับ และอยากจะบอกว่าเพลงที่คุณวิวกำลังร้องถวายองค์เจ้าพ่อสำเร็จเนี่ยถ้าใครฟังตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลงจะรู้เลยว่า องค์เจ้าพ่อสำเร็จตั้งอยู่ที่ไหนมาแล้วได้อะไรกลับไปมาแล้วจะรู้สึกอย่างไร
ใช่ครับ ถูกต้องครับแล้วก็มาแล้วจะมาพลิกดวงยังไงจะมามีการเจิมฝ่ามือยังไงจะมามีการเจิมหน้าผากยังไง
นะฮะ ครับผม ครับผม ครับ
นะครับฟังเพลงนี้คุณจะเห็นภาพแล้วต้องมาทำบุญกันเยอะๆ
และอยากจะบอกคุณวิวนะนักร้องที่มาร้องถวายองค์เจ้าพ่อสำเร็จเนี่ยเกือบจะทั่วฟ้าเมืองไทยแล้ว
ครับ ครับผม
และคุณวิวก็เป็นหนึ่งในนั้นและแต่ละคนที่มาร้องถวายองค์เจ้าพ่อสำเร็จกลับไปนักร้องคนนั้นก็จะกลับไปงานเยอะ
ครับ โอ้โหสาธุครับ
กลับไปงานเยอะมีงานอีเวนต์เข้ามามากมายอ่ะเนี่ยพูดต่อหน้าองค์เจ้าพ่อสำเร็จเลยนะครับวันนี้องค์เจ้าพ่อสำเร็จก็ได้
ครับ
รู้จักกับศิลปินมากความสามารถอีกหนึ่งท่านคือคุณวิวชัชวาลบ้านใหม่
ครับผม จ้าพี่ครับผม
นะครับฝากองค์เจ้าพ่อด้วยนะครับสาธุ
ครับ
นะฮะนี่ฝากต่อหน้าไลฟ์สดต่อหน้าองค์เจ้าพ่อเลย
ก็ขอให้ทุกท่านนะครับแฟนๆนะครับช่วยติดตามผลงานของพี่วิวด้วยเพลงนี้มีชื่อเพลงว่าพลิกดวงเปิดชะตาเจ้าพ่อสำเร็จแล้วก็ฝากพี่ชายที่น่ารักด้วยนะครับช่วยเป็นกระบอกเสียงให้ในวันนี้แล้วก็
ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
บุญใดที่ได้ทำมาดีในวันนี้นะสถานที่แห่งนี้นะครับวิวก็ขออุทิศบุญกุศลนะครับส่งบุญนี้กระแสบุญคุณงามความดีในครั้งนี้กับพี่ชายด้วยนะครับ
ครับผม
ถึงแฟนๆของพี่นะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับฝากพี่วิวชัชวาลบ้านใหม่มิวสิกเอาไว้ในหลืบของหัวใจของทุกท่านด้วย
สาธุ ในหลืบเลยนะฮะ
ใช่
หัวใจมีสี่ห้องนะครับฝากวิวชัชวาลไว้ห้องที่สี่ก็ได้
ต้องไปอยู่ในลึกๆ อ่าเอาไว้ทั้งสี่ห้องครับเอาไว้ส่วนที่ลึกที่สุดในหัวใจเข้าไปแล้วจะได้พี่จะได้หาทางออกไม่เจอ
นะครับ ครับผม อ่าขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ชาย
เดี๋ยวเราจะพา ฝากติดตามคุณวิวชัชวาลได้ที่ไหนบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับผมสามารถติดตามนะครับกดติดตามได้ที่ช่อง YouTube บ้านใหม่มิวสิกนะครับผม
บ้านใหม่มิวสิก
อ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ B A N M A I M U S I C
ครับผม
สามารถกดปักตะไคร้นะครับ
subscribe
กด Subscribe ได้เลยนะครับผมกด Subscribe ไปเลยจะมีทุกผลงานของศิลปินในค่ายของเราเพลงดีมีคุณภาพต้องบ้านใหม่มิวสิกครับ
ครับ โอ้ขอบคุณมากฮะค่ายดีมีคุณภาพนักร้องก็หล่อ
เจ้าของค่ายก็น่ารักด้วยอ่่า
นี นะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับที่มีความสุขครับ
ไหนได้โชว์มือนิดนึงฮะได้ข่าวว่าเจิมอักขระจีนบนฝ่ามือมาแล้วด้วย
ถูกต้องครับ
เขาบอกภาษาจีนที่อยู่บนบนฝ่ามือเนี่ยเป็นคำที่ความหมายดีมาก
ความหมายดีมากแล้วก็
เขาบอกคนเราเนี่ยมือคนเราเนี่ยต้องรับทรัพย์รับเงินรับทองอยู่ตลอดเป็นนักร้องมือนี่ก็ต้องจับไมค์ร้องเพลง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับจะเป็นเสน่ห์เป็นเมตตาให้กับคนที่ฟังแล้วก็แม่ยกมากหลาย
แน่นอนเลยครับผมแล้วก็วันนี้ท่านอาจารย์ก็ได้อำนวยอวยชัยแล้วก็อวยพรก่อนที่จะเจิมลงไปบนฝ่ามือเนี่ย
ครับ
วิวเชื่อว่าถ้าฝ่ามือเรามีสิ่งที่ไม่ดีเช่นลายมือไม่ดีอย่างเงี้ย
ครับ
นี่ก็เจิมลงไปแล้ว สิ่งไม่ดีจะพลิกชะตาเป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดแล้วมีการปัดธงชัยด้วยนะครับผม
มีปัดด้วยอันนี้เพิ่มมาใหม่ให้กับ
ใช่
ท่านที่เคยมาแล้วตอนนี้มีปัดธงชัยเพิ่มขึ้นมา
เป็นขั้นตอนที่วิวขนลุกมากๆเลยเพราะว่าตอนช่วงที่ปัดนะครับสิ่งใดที่เราเคยกระทำไม่ดีหรือว่า
ครับผม ครับ
มันจะผ่านทางจิตเราเลยมันจะตัดมันเห็นภาพให้เราเห็นเลยแล้วพออาจารย์ปัดลงไปปุ๊บปุ๊บเหมือนเราไปชะล้างสิ่งที่ไม่ดี
ครับ ยิ่ง ครับ ยิ่งโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยศิลปินนักแสดงเนี่ยมีครูบาอาจารย์เนี่ยจะสัมผัสได้ได้มากเลย
ใช่วิวขนลุกมากๆขนลุกตั้งแต่ที่เดินเข้ามาเลยตั้งแต่ที่เจิมตั้งแต่ที่เจิมฝ่ามือแล้วก็พอมาปัดธงปุ๊บนี่เหมือนเราขนลุกสู้
ครับผม ครับ
ตอนนี้ก็ยังขนลุกอยู่สังเกตขนหน้าผมดีๆขนลุกตลอดเวลาเหมือนเหมือนมีพลังงานพลังงานเย็นพลังงานเหมือนสายน้ำที่ทำให้เรา
นี่นะฮะขนลุกนะครับ เป็นพลังงานดี
มันพลังงานดีทำให้แบบหัวใจของเราเนี่ยที่มันเคยมีความทุกข์ที่ไม่เคยมีความท้อแท้ที่ไม่เคยมีความสิ้นหวังอะ
ครับ
ว่าดวงชะตาเราจะไม่ดีแล้วอะ
ครับ
เรามาที่เนี่ยเราได้รับความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นศรัทธาว่าหลังจากเนี้ยชีวิตของเราจะถูกพลิกดวงชะตาทั้งหมดจะเปิดดวงให้มีในสิ่งที่ดีเข้ามา
ครับผม
ต้องที่นี่นะครับศาลเจ้าพ่อสำเร็จสุดยอด
สาธุนะครับเนี่ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปคู่กันหน่อย นะฮะตอนนี้ไลฟ์ก็ดูกันไปแบบเรียวๆสดๆเลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้ถ่ายต่ออีกไหมครับหรือเสร็จแล้ว
ถ่ายต่ออีกครับผม
ถ่ายต่ออีกนะฮะศาลเจ้าพ่อสำเร็จของเราเนี่ยกว้างขวางโอ่โถงยังมีอีกหลายมุมหลายจุดสวยงามทุกจุด
ใช่ครับสวยงามที่สุดครับ
และสามารถมาได้ทั้งทางเรือนะครับและมาได้ทั้งทางบก
ถูกต้องครับแล้วก็ทางด้านล่างจะมีการ
อ่า
บูชาสักการะบูชา
ครับ
ศาลของเทพกวนอูเจ้าพ่อกวนอูด้วย
เจ้าพ่อกวนอู ครับผม
นะครับแล้วก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ครับผม
นะครับเรียกได้ว่าครบครันแล้วก็
แล้วก็ อยากจะบอกว่าถ้าคุณวิวเห็นนี่คือศาลเจ้าพ่อสำเร็จที่ เจ้าพ่อสำเร็จเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากมายมหาศาลอยู่แล้วแต่พอเข้ามาเนี่ยจะมีองค์เจ้าพ่อกวนอูที่สูงที่สุดในโลก
ครับ
อยู่ข้างบนอีกครับ
อ๋ออยู่ข้างบนตรงนี้วิวยังไม่ได้เดินขึ้นไปเดี๋ยวหลังจากถ่ายทำเสร็จแล้วต้องไปขอพรอย่างแน่นอนเพราะว่าเทพกวนอูเนี่ยครับในความเชื่อของวิวเนี่ยคือท่านจะให้พลังในความเข้มแข็งอำนาจ
นี่เดินออกไปดูข้างหน้า
วาสนายศถาบรรดาศักดิ์และบุญบารมีนะครับผมถ้าใครมีความอ่อนแอทางจิตอยู่หรือว่ามีความแบบว่ามีทุกข์โศกมีโรคมีภัยนะครับแนะนำให้ไปขอพรกับเทพกวนอู
ครับผม
นะครับผมเราจะได้สิ่งที่ดีความเชื่อมั่นความแข็งแกร่งกลับมาในชีวิต
ครับผมขอบคุณมากครับ
แน่นอน ครับ
คุณวิวชัชวาลบ้านใหม่แล้วก็ทีมงานแดนเซอร์นะครับแล้วก็ทีมงานถ่ายทำทุกท่านนะครับ อ่าเดี๋ยวเชิญคุณวิวถ่ายทำกันต่อ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณแม่ขอน้ำดื่มหน่อย วันนี้เดินทางมากันนะครับ อ๋อไปไปเชิญคุณแม่เลย เอาไลฟ์สดอยู่คุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดเสร็จก่อนนะคุณแม่นะ อ่าแหมคุณแม่นี่เห็นนักร้องหล่อไม่ได้เลย โดยเฉพาะวันนี้โอ้โหคุณวิวนี่สง่าราศีมาก อ่าอาติแกะแกะหลอดให้หน่อยลูก วันนี้ใครดูอยู่นะครับขออนุญาตไลฟ์สดแบบ เรียวๆเลยเดี๋ยวให้อาติแกะแกะหลอดอ๋ออันนี้นี่นี่ นี่นี่นี่ ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับ และเดี๋ยวจะพาทุกท่านมานะครับโอ้โห <laughs> พี่เพชรดึงดึงให้หน่อยครับ อ่า ขออนุญาตนะครับท่านผู้ชม
เอ้าเหลืออย่างหนึ่ง
อ่าคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยกินครับ อ่าเดี๋ยวขโมยอาตีกินก่อน
ได้รับแรงบุญแรงศรัทธา
เอาละครับคุณผู้ชม วันนี้ท่านนะครับได้เห็นการไลฟ์สดณ ศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับเฮียอั๋นกับอาตีอาตีเขาจะเป็นลูกหลานนะครับที่คอย ดูแลแขกไปเขาเรียกว่าแขกไปใครมาที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จอาตีก็จะมาคอยดูแลต้อนรับนะฮะเดี๋ยวขอดื่มน้ำหน่อยฮะ
สี่ร้อยบาท ขออนุโมทนาบุญครับ
อ่าเรียบร้อยคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราจะ เดินทางไปข้างหน้าและแนะนำการขึ้นมากราบสักการะขอพรกับองค์เจ้าพ่อสำเร็จทีละขั้นตอนแบบเรียวๆตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวขอวันนี้ขออนุญาตแนะนำด้านบนก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปแนะนำวิธีการขอพรกับองค์เจ้าพ่อกวนอูที่ด้านล่างกันต่อนะครับแต่เวลาใครมาเนี่ยเขาก็จะมาขอพรจากองค์เจ้าพ่อกวนอูกันก่อนนะครับ แล้วก็ขึ้นมาขอพรกับองค์เจ้าพ่อสำเร็จอ่ะเดี๋ยวเราไปตามขั้นตอนเลยดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะแนะนำตั้งแต่เวลาท่านเดินทางมาถึงศาลเจ้าพ่อสำเร็จแบบกระชับวันนี้จะให้ท่านฟังแบบกระชับและรวดเร็ว ถ้าท่านจะดูคลิปอื่นๆที่เราได้มารีวิวกันเอาไว้แบบละเอียด ท่านสามารถพิมพ์ว่าศาลเจ้าพ่อสำเร็จนะครับได้ทุกแอปทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางจะมีคลิปรีวิว มากมายนะครับวิธีการมาขอพรกับองค์เจ้าพ่อกวนอูที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จยังไงให้เฮงมาขอพรกับองค์เจ้าพ่อสำเร็จอย่างไรให้ปังจะมีคลิปรีวิวถ่ายเอาไว้มากมาย เยอะแยะครับห้าหกสิบตอนก็ว่าได้ ให้ท่านพิมพ์ในโซเชียลได้ทุกแอปทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางว่าศาลเจ้าพ่อสำเร็จจะมีคลิปให้ท่านดูนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อท่านเดินทางมาถึงศาลเจ้าพ่อสำเร็จ อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะครับ จุดแรกที่อยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้มาสักการะขอพร นั่นก็คือบริเวณของ นะครับองค์เจ้าพ่อกวนอู ใครที่มีสิ่งอัปมงคล อันนี้จะเล่าจากเรื่องจริงเลยนะครับ ใครที่มีสิ่งอัปมงคล แอบแฝง คนเรายุคนี้สมัยนี้รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจครับ สิ่งอัปมงคลมันอาจจะเกิดขึ้นจากคนที่เขาไม่ชอบเรา คนที่เขาคิดไม่ดีกับเรา อาจจะทำสิ่งไม่ดี ภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าคูณใสนะครับ สิ่งอัปมงคลคูณใสต่างๆ โดยที่เราโดนจากเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว เวลาเราทำอะไรเราจะรู้สึกหงุดหงิดทำอะไรรู้สึกไม่มีสติทำอะไรก็รู้สึกไม่ราบรื่นไม่เจริญไม่สำเร็จกับเขาสักที คนอื่นเขาทำเหนื่อยแต่ทำไมแป๊บเดียวเขาได้เงินเยอะแยะแต่เราทำเหนื่อยทำไมเราไม่ได้เงินเลยเงินมาก็ออกไปหมด ให้มาที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จ เมื่อใครมีสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดีติดตัวมา แค่คุณเดินเข้ามาในชายคาของศาลเจ้าพ่อสำเร็จนะครับ จุดแรกที่จะเดินมาก็คือเบื้องหน้าขององค์เจ้าพ่อกวนอู ผมเห็นมาด้วยตาของผมเองครับ คนที่มีสิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดี กรีดเลยครับ กรีดบ้าง ลงไปกองกับพื้นบ้าง ไม่รู้ตัวบ้าง ควบคุมตัวเองไม่ได้บ้าง อันนั้นคือสิ่งอัปมงคลสิ่งไม่ดีที่แอบแฝงมากับตัวท่านโดยที่ท่านไม่รู้ตัว มีพฤติกรรมแปลกๆ ท่านสามารถพาคนใกล้ตัวของท่านหรือตัวท่านเอง หรือคนในครอบครัวของท่านเดินทางมาได้ เมื่อท่านเข้ามาในชายคาของศาลเจ้าพ่อสำเร็จจุดแรกครับ มาสักการะขอพรกับองค์เจ้าพ่อกวนอูนะครับ เมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้ว อยากจะบอกนะทุกคน จุดเนี้ยท่านสามารถถวายสิ่งของสิ่งหนึ่ง ซึ่งจะถวายเลยก็ได้หรือจะมาในรูปแบบของการบนบานศาลกล่าวก็ได้ แต่ส่วนมากตอนนี้ขอแนะนำนะครับ ใครอยากเฮงใครอยากปังใครอยากดังใครอยากรวย ใครอยากทำอะไรแล้วมีคนรู้จักก้องกังวานแบบรวดเร็ว นี่ครับ ถวายชุดประทัดให้กับองค์เจ้าพ่อกวนอูได้เลย แล้วแต่ท่านจะสะดวก จะเป็นชุดเล็กก็ได้ จะเป็นชุดใหญ่ก็ได้นะครับ จะเป็นชุดเล็กก็ได้ นี่มีประทัดคู่กับถังเงินถังทองแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นถังเงินถังทองคู่กับข้าวสารแบบนี้ก็ได้ แล้วถ้าท่านเอาชุดข้าวสารไหว้ตรงนี้นะครับ สามารถลากลับไปใส่ข้าวสารที่ถังบ้านของท่านได้ด้วยนะ ข้าวสารนี้สามารถไหว้เสร็จ ถวายองค์เจ้าพ่อเสร็จสามารถลากลับไปผสมกับถังข้าวสารที่บ้านของท่านได้ด้วย และนะครับ ก่อนที่จะถวายชุดประทัดนะครับ ก็จะมีชุดธูปกับผ้าสามสีแบบนี้ ผ้าสามสีที่ท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของโบนะฮะแบบนี้ และที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลัง นะครับ อันนี้คือระหว่างที่ท่านมาถวายชุดประทัดให้กับองค์เจ้าพ่อกวนอูก็จะมีจอให้ท่านดูทางด้านนี้เขาเรียกว่าจอมอนิเตอร์นะครับเขาจะมีจอมอนิเตอร์ ให้ท่านได้ดูระหว่างที่เจ้าหน้าที่ นำชุดประทัดจากที่ท่านได้ถวายองค์เจ้าพ่อกวนอูไปจุดให้ท่านที่ลานจอดรถฝั่งนู้น นี่นะฮะเขาจะมีจอมอนิเตอร์ถ่ายจากจุดที่จุดประทัดจากฝั่งนู้นให้ท่านดูว่าประทัดของท่านเจ้าหน้าที่กำลังจุดให้แล้วและท่านก็มารัวกองตีระฆังแบบนี้นะครับเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัย เพื่อเป็นการ เสริมสิริมงคลนะครับให้เฮงให้ดังให้ปังให้รวยนะครับตามความเชื่อของณสถานที่แห่งนี้ที่มีมามากกว่าหนึ่งร้อยปีนะครับอ่ะระหว่างรอประทัดดังเดี๋ยวเขาจะตี นะครับเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยเหมือนระหว่างที่เราจะไปออกรบออกศึกไปต่อสู้กับศัตรูไปออกสงครามต่างๆก็จะมีการรัวกองมีการตีฆ้องมีการตีระฆังเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะครับ นี่ครับสามารถหยอดตู้ได้นะครับแล้วก็มี ธูปแล้วก็มีผ้าสามสี นะครับ แล้วก็ เวลาท่านมาไหว้ขอพรเนี่ยนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำแบบรวบรัดนะครับ เวลาท่านมาเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่แนะนำอยู่ที่ตามจุดอยู่แล้วแต่วันนี้จะพูดแบบรวบรัด นะครับเมื่อท่านจุดธูป ขอพรองค์เจ้าพ่อกวนอูณสถานที่แห่งนี้นะ อ่ะเดี๋ยวผมจะขอพรด้วยวันนี้นะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวจุดธูปกันตรงนี้เลยอาตีก็จุดด้วยนะลูกวันนี้ดูก็แบบเรียวๆสดๆนะครับแล้วมาศาลเจ้าพ่อสำเร็จนะครับแต่งตัวสบายๆนะครับแต่งตัวสบายๆให้รู้สึกว่าร่างกายตัวเองสบายแต่ว่าไม่โป๊ไม่เปลือยนะครับแต่งตัวเคารพสถานที่แต่งแต่งตัวเหมือนจะไปเที่ยวจะแต่งชุดสบายๆมาท่านก็จะมีความสุขในการเดินทางมาที่นี่ นะครับ ตอนนี้มีเก้าอี้แล้วนะไม่ต้องนั่งกับพื้นแล้วนะครับใครอยากนั่งกับพื้นก็สามารถนั่งกับพื้นได้เหมือนเดิมนะครับ นะฮะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้า ขอพรขออำนาจขอบารมีจากองค์เจ้าพ่อกวนอูที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้าณศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครแห่งนี้ขอให้ท่านองค์เจ้าพ่อกวนอูดลบันดาลให้ข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญปราศจากอุปสรรคปราศจากศัตรูปราศจากมารผจญทั้งหลาย คิดหวังสิ่งใดขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในชีวิตทุกประการขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่ดีและ ขอให้การงานการเงินของข้าพเจ้ามีเงินมีทองใช้ไม่มีสิ้นสุดเงินไม่ขาดมือไม่ขาดกระเป๋าและขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาและเจริญก้าวหน้าในชีวิต ทุกประการด้วยเถิดสาธุนะครับ นี่นะฮะ อย่าลืมนะครับ ที่ท่านมาขอพรเนี่ยท่านสามารถถวายเป็นชุดประทัดชุดเล็กชุดใหญ่ได้เพื่อเสริมสิริมงคลชุดประทัดเนี่ยนะครับ นะฮะชุดเล็กชุดใหญ่ตามกำลังศรัทธาที่ท่านไหวนะครับแล้วก็ผ้าสามสีนี่คุณผู้ชมมาดูอ่าเดี๋ยวอาตีผูกเลยลูกถ้าเป็นเด็ก ผูกในระหว่างที่คุณผูกแล้วรู้สึกว่าถนัด ผ้าสามสีนี่นะครับมีเทคนิคในการจะผูกที่ง้าวขององค์เจ้าพ่อกวนอูถวายเนี่ยนะครับ ให้ท่านผูกในระดับที่ท่านถนัด ถ้าเป็นเด็กเห็นไหมฮะเขาก็จะผูกในระดับที่เขาถนัดแบบนี้เปรียบเสมือนท่านทำการสิ่งใดแล้วท่านรู้สึกถนัดกับสิ่งนั้นท่านก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตและทำสิ่งนั้นได้อย่างราบรื่นก็เปรียบเสมือนกัน การผูกผ้าสามสีนะครับที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จเบื้องหน้าองค์เจ้าพ่อกวนอูให้ผูกในระดับสายตาของท่านหรือผูกในระดับที่ท่านถนัดไม่ต้องเอื้อมขึ้นไปจนสูงมากนะครับ เดี๋ยวมันจะลำบากก็เปรียบเสมือนชีวิตของท่านเนี่ยนะครับ ทำสิ่งใดถนัด ก็ทำสิ่งนั้นให้ดีเนี่ยแล้วเวลาผูกอย่าไปผูกเป็นเงื่อนตายนะครับ เวลาผูกให้ผูกแบบโบแบบนี้เพราะอะไรเพราะหมายถึงว่าองค์เจ้าพ่อกวนอูจะได้มาแก้ให้ท่านได้แบบง่ายๆ ถ้าท่านไปผูกเงื่อนตายเป็นปมเป็นก้อนๆก็เปรียบเสมือนเรื่องราวที่ท่านมาขอองค์เจ้าพ่อกวนอูมันก็จะยากลำบากแก้ได้ยากนะครับคุณผู้ชมอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับนี่นะฮะเบื้องหน้าขององค์เจ้าพ่อกวนอูที่อยู่ณศาลเจ้าพ่อสำเร็จอำเภอบ้านแพ้จังหวัดสมุทรสาครองค์เจ้าพ่อกวนอูที่นี่มีความเข้มขลังและใครมาขอพรนะครับ ใครมาขอพรใครมาตั้งจิตอธิษฐานแบบ ตั้งจิตดีๆนะสุดยอดแห่งความเฮงนะครับ นี่ แล้วก็นี่ครับ ท่านนี้ครับ
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวสัมภาษณ์กันเลยให้แนะนำตัวเลยตอนนี้เห็นอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อสำเร็จตั้งแต่ผมเดินทางมาถึง
อ๋อได้นะ อ่า ครับผม
นะครับอันนี้พี่เป็นใครฮะ
ผมเป็นเจ้าของค่ายเพลงครับบ้านใหม่มิวสิกครับ
เมื่อกี้ที่คุณวิวชัชวาลได้ได้บอกเอาไว้
ใช่
อ่านี่ตรงนี้สว่างสว่าง
อ่า ตรงนี้ดีกว่าเลยตรงนี้ตรงตรงตรงนี้เลยอ่ะ
นี่นะครับนี่ฮะตรงนี้ฮะ
ครับผม
อ๋อคนที่คุณวิวชัชวาลบอกเมื่อกี้นี่คือเจ้าของค่ายเพลงนี่เอง
ใช่ ใช่ใช่ ต้องต้องบอกงี้ก่อนต้องออกตัวก่อนวันนี้มาทำงานขอโทษที่ชุดเชิ้ตไม่ได้เตรียม
ครับ ตามตามธรรมชาติเลยครับ
<laughs> ครับ
มาที่นี่บอกแล้วมาสบายๆ
ครับผม
นะครับแล้วก็เป็นเจ้าของค่ายเพลง
บ้านใหม่มิวสิกครับผม
บ้านใหม่มิวสิกนะครับ
ครับพอดีว่า
มาบนบานศาลกล่าวไว้ว่าขอให้สำเร็จเรื่องงาน
ครับ ครับผม
วันนี้ก็เลยต้องพาตัวเองกับศิลปินมา
โอ้สาธุ
ร้องเพลงถวายเจ้าพ่อสำเร็จจะเป็นการแก้บนด้วย
ครับผม ครับผม
บอกเลยว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มาก
บอกแล้วโดยเฉพาะศิลปินนักแสดงใครอยากปังใครอยากเฮงใครอยากงานเยอะ
ครับใช่ครับ
คุณต้องตั้งจิตตั้งใจเวลาขอนี่สำคัญมากนะเขาบอกว่าคนเราอ่ะอย่าใช้แค่ปากขอใช้จิตขอ
ใช่ครับต้อง ใช่ครับ
ถ้าใช้จิตขอจิตสื่อจิตนี่บอกได้เลยว่าโอ้โหสุดยอด
อันดับแรกต้องมาจากความศรัทธาก่อน
อ่ะหลบแดดนิดนึงฮะ
ความศรัทธาต้องมาก่อนด้วย
ครับ
ถ้าศรัทธาปุ๊บได้ทุกสิ่งทุกอย่างตาม
ศรัทธาจิตใจของเรา
สมปรารถนา ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้ได้มาทำสิ่งที่ขอองค์เจ้าพ่อสำเร็จไว้แล้ว
ใช่ครับเรียบร้อยแล้ววันนี้ดำเนินการเรียบร้อย
ครับผมแล้วก็ศิลปินที่อยู่ในค่ายนี่มีเยอะไหมครับตอนนี้
มีตอนนี้มีอยู่ประมาณห้าหกเบอร์ครับ
ห้าหกเบอร์คุณวิวชัชวาลก็อยู่ในนี้ด้วย
มีวิ หนึ่งในหนึ่งหนึ่งในศิลปินครับแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งคนนี้ก็ดังใน
ครับผม
TikTok
ใครฮะ
เอกอนุภาพครับ
ผมรู้จักครับผมติดตามเขาอยู่
นั่นแหละ
ที่มีเคยมีหน่อยปฏิเถเล่น เอ็ม วี
ถูกต้องครับใช่เนี่ยแหละเพลงของ
นะครับ ชื่อเพลง
คุณใส
คูณใส อนาปัตเชเยอปฏิเทเทนะผมเป็นแฟนคลับเพลงนี้
อ่าเทเทนะอ่า เดี๋ยวเขาก็ต้องมาร้องเพลงที่นี่ด้วย
โอ้โหสุดยอดครับ
นี่ครับเทพเจ้ากวนอู
สาธุ
เพราะเขาเป็น
ยังมีอีกหนึ่งเพลงที่จะมาร้องถวาย
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
กำลังดำเนินการแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวก็ต้องมาติดตามอีกว่าเขาร้องถวายเทพเจ้ากวนอูที่นี่ด้วย
ครับผม
เอกอนุภาพตอนนี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ
ซิงเกิลวอนพระนางพญา
ครับผม
อยู่จังหวัดพิษณุโลกวัดราช
ฝากเข้าไป search หาได้นะครับ
ครับผม
ลอง search ดูได้เลย
ครับ วัดราชบูรณะครับหลวงพ่อสำลี
ครับ ครับผม
ตอนนี้ก็มีกระแสแล้ว
ครับ
ติดเลย
ครับผม
ครับก็เลยเดี๋ยวต้องมาถวายที่นี่ด้วยเป็นเป็นถวายเสียง
โอ้ยสาธุสาธุ
ครับแล้วก็ฝากก็ต้องฝากทุกคนนะครับ
ครับผม
อย่าลืมครับมีจิตศรัทธาก็เข้ามาขอพร
มาได้เลยนะครับ
ครับผม
ใครที่พูดกันตรงๆคืออยากหาที่พึ่งทางใจ
ใช่ครับ
คนเราบางคนเนี่ยเขาเรียกว่ามืดแปดด้านเนี่ยมันมีอยู่จริงนะ
จริงครับ
บางทีคนรอบตัวมีเยอะแยะแต่มองไม่เห็นเขาเรียกว่ามืดแปดด้านหาทางออกไม่เจอหาแสงสว่างในชีวิตไม่ได้
ใช่ ครับเหมือนเส้นบางๆอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ครับเหมือนกับว่าแบบเหมือนกับ มันนิดเดียวอ่ะแต่ทำไมเอ๊ะมันติดอะไรเนาะอะไร
แล้วก็อย่างที่เนี่ยเคยมีเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นในระยะเวลาร้อยปีที่ผ่านมาเขาก็เล่าต่อกันมาคนที่นี่ก็เล่าให้ฟังมีบางคนคิดสั้นนะครับคิดสั้นจะฆ่าตัวตายอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะเครียดเรื่องอะไรไม่รู้คิดสั้นจะฆ่าตัวตายแล้วมีคนเขาแนะนำให้มาที่นี่
ครับผม อืม
ทุกวันนี้คนคนนั้นก็ยังมีชีวิตอยู่และมีความสุขอยู่ดีครับ
อืมใช่ใช่
นะคนเราแวบเดียวในชีวิต
เพราะตอนที่ผมเข้ามาขอครั้งแรกผมก็ทุกข์นะ
ครับ ครับ
ทุกข์เหมือนกันแต่ก็ปลดล็อกได้แล้ว
ครับ
ครับ
คนเรามันต้องมีแหละทุกเรื่องงานนะ